ศัตรูอาฆาตผมอะ มาดิ ช่วยเจ้ากบ ไม่ต้องช่วยละ มันไปละ ไปล่อมาอีกรอบดีกว่า อียี่ห้าคิวได้ท่าใหม่ละ ชิดขี้ มาเจอกู เอา เอาไอ้นี่นะว่า มันนี่มาไอ้ลุงมึงเจอกูไอ้ลุงมาไอ้ลุง ไอ้ลุงแล้วก็ไอ้เต๋า ใช่ไหมมันชื่อเต๋าใช่ไหม เอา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  โดนลูกหลง ไปดิ แฮะแฮะแฮะ อีโง่โดนสับไปดิ โอ้ยคิวผมคิวผม มาดิมามา มาดิ มา ลาดกู มา มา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 ดิมาดิ
เรียบร้อย
เออ มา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 เฮ้ย โดน หืมเจ็บนะไอ้สัส ดูดิผมโดนซัดมาไกลเลยแล้วผมแหลกมากอะ ตอนนี้คือแบบ โดนซัดมาแล้วมาดิเจอกู กูไม่ยอมแน่มามามา ทำกูไว้ฮะ มาดิสับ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  ฟิงมันแน่ อย่ามาตัวผมไม่ให้โว้ย เออไอหนึ่งแสนคิวที่ว่าไอหนึ่งแสนไลค์พูดผิดหนึ่งแสนคิว ไม่หนึ่งแสนไลค์หนึ่งแสนคิวไม่รู้อะ ถ้าผมอ่านผิดขอโทษด้วยเด้อผมไม่เก่งอังกฤษเกรดตก กระบองเหล็กใหม่เลยไม่ชอบเลย มาดิ ล่วงไปดิ มาดิมาโอ๊ยโอ๊ย มา อืม โอ๊ย เหี้ยเจ็บ มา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 เจ็บมา สับไม่ได้อะสับไม่ได้วัดซับ โอ๊ยปาไม่โดนอีก เออ เจ็บอะ <coughs> เจ็บ โอ๊ย กระเด็นไกลเลยโอ๊ยผมโดนสองหนึ่งคน โอ้ยผมโดนสองหนึ่ง เออ มาดิ สับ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 ฟิงฟิงฟิงโอ๊ยเอา แฮะ ลอยเฮ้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 ยไม่ให้ ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้เออ ตัวได้ไงวะ เชี่ยให้ ให้คิวผมอย่าอย่าครับ มานี่เอ้ย โอ้โหเสีย skill สองฟรีโอ้กระโดดหลบได้เฉย แต่รู้อ่ะ โอ้โหโดนเคาน์เตอร์ เอ้า ไซตามะมันมาใช้เดเคาน์เตอร์ที่ไหนวะเนี่ยเอ้า ไอเบคอนมาฟาดใส่เจอกู มาดิ มาดิมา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  อืมปากขอบฟับปุ่มโดน wall combo สับอุ้ย อุ้ยโดน wall combo เหมือนกัน เกือบตาย หลบได้หลบได้ ตอกส้นไปหนึ่งทีอุ้ย อุ้ย มา มาดิ เอ้ยทำไมไม่ตายวะ มา ล่วงไม่ล่วงอีก มาดิ มันไม่ยอมล่วงอ่ะเฮ้ย ยี่ไม่ไม่ตายไม่ตายเออ เส้นมือฟาดโดน เจอกูถ้าเกิดใกล้ๆนะโดนแน่ โชคดีนะเองเกิดไกลค่ะเฮ้ย มาโดนตอมิกซามูไรเล่นอะ ใช่ปะใช่ปะเออใช่ใช่ใช่ มันตายวะน่ะเอาตายไปแล้ว ตายไปแล้วแน่เลยโอ้ยเกิดแถวนี้ โอ้แม่งมีเกาะอีอ่ะ โอ้โห มาดิ เจอกูมั่งไอ้เหี้ย มากูหมดมั่ง ฮ่าฮ่า เล่นโง่ เจอกูกูเสียเดียเคาน์เตอร์ไปแล้วเสร็จกูนี่ กลายเป็นไก่ย่าง เค เอฟ ซี เลย เฮ้ยเหี้ยมาอีกตัววะ บึ้ม ฟิง พวกไก่ย่าง เค เอฟ ซี เราเอ้ย ก็จะมาอย่างนี้เลย มาดิ มามามา สับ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  เตะฟึบมาอุ้ย ฮ่าไม่ได้แดกหลอกอีอ่ะ เอ้าเอาจากนั้นก็ขอบคุณแล้วกัน อืม มาดิก็มาดิซึบซึบซึบฟึ้ง ไปเกือบโดน เล่นโง่นะเนี่ยเล่นโง่นะเนี่ยเล่นโง่นะ อ่าเรียบร้อยหมดหมด บุ้ม ดูดีเคาน์เตอร์ดูเคาน์เตอร์ดูเคาน์เตอร์เออ หลบหลังต้นไม้คิดว่าช่วยได้เหรออืมอืมอืมสับ สับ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  ฟึบ ไม่โดน มามามา ลูห่วง ถ้างั้นก็ขอแอคเลยละกันไอหนึ่งแสนคิวหนึ่งแสนไลค์ ปุ่ม ไอ้กบเอ้ยไอ้กบออก มาดิ เฮ้ยมีคนสี่พันคิวด้วยอยากเล่นว่ะ not stone not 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 block อะไรนะ ไอ้ <laughs> ชี่มันเล่นโซนิกแล้ว เฮ้ยเอาว่ะเชิงแม่งมา เชิงมาจัดอ่ะ เฮ้ยไม่โดนอ่ะ โดนต้มแน่ โอ้โหแรกอีก ตายตาย ตายมาดิ ตอกส้น เต็มหน้าเลย เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไอ้ชายไม่ใช่แล้ว มาดิมา อุ้ยไม่โดน สับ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  มาดิ อุ้ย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  เออไม่ตายเว้ย อ่ะ ไม่รอด เจอมาเอาจริงแล้วใส่ว่าคุมแล้วมา เอาจริงแล้ว มาเถอะมาเถอะ เจอกูที่มานี่ ไปไหนไปไหนมา มาดิ ท่านแน่เล่นคนอื่นไปทั่ว เล่นคนอื่นไปทั่ว โดนล้าไปดิ โทษฐาน ข้าวกู ปลางูนะ เฮ้ย เล่นงูโดนไปดิ มาดิ ท่านแน่กดบล็อกทันอีก ปาดกระจายงูเหมือนกันเลย มาดิ แฮ่สเต็ปจูสเต็ปจูหมี มากูบล็อกคืน มาดิไอ้สัตว์มาดิ อุ้ยอุ้ย แน่ มา มา โอ้โคตรแหลกเลยเล่นไซตามะกันอะ แหลกจัดอะ โอ้ยเสียแดบ เสียดายจัง โหไซตามะอีกแล้ว ทำไมมาเล่นไซตามะกันเยอะจังวะโคตรแหลกอะ โคตรน่าเบื่อโคตรแหลกโคตรเบียว เฮ้ยเฮ้ย ไหวว่าคอมโบไม่ได้ มา วัวคอมโบไม่ได้แต่มันตายละ อัดกำแพงเลยละกัน หมอหมอ ปัง อัด